Player 10,000ลุงอัมพลไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนงงว่ะ
ตามลุงดีไหม
ดูเพลงแม่ง เสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจลมละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอา
เพลงเข้าเซิร์ฟฮะ เขินจังเลย แปลกอะไม่โดนลิขสิทธิ์ฮะ
ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ part ที่แล้วนะครับผมเรารีวิวนะครับผมแล้วก็เชื้อเชิญนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับใน Amazing City กันนะครับผมโอ้โห ผลตอบรับเนี่ยดีเกินคาดดีเกินคาดไปเยอะเลย ขอบคุณมากๆนะครับผมตอนนี้ user ในประเทศเนี่ยนะครับ300กว่าคนโอ้โหขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมลุงอัมพลณสุพรรณนะครับจะมารวยฮะผมจะมารวยไม่รวยวันนี้ คุณจะไปรวยวันไหน ฮะผมถามคุณอย่างนี้ ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนครับคุณผู้ชมครับผมแต่เราไม่ได้มาทำแบบมาจกผักล้างผัก มันใช่ที่ไหนลุงอัมพลเนี่ยเขาของจริงอยู่แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปคาสิโนกันท่านผู้ชม วันนี้ต้องรวย ไปแล้วครับ คาสิโนเนี่ยนะครับผมอยู่ใกล้ๆเลเบลนะท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องของในเกมนะครับผมของในชีวิต IC in Character ขอโทษครับมันเป็นเรื่องของในเกมนะครับผมเรื่องของในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เชื้อเชิญให้ท่านผู้ชมเล่นการพนันนะผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับเพราะปกติเนี่ยผมก็เป็นคนไม่เล่นการพนันนะครับไม่เชื่อลองพนันดูได้ <laughs> ไม่โอนี่ไง ยังไงเปิดรับสมัครตัวขับนะครับผมของแก๊งผมนะ <laughs> พูดเล่น ไปโหไกลอยู่เนี่ย เกือบ4 ไมล์นะครับผม โอ้โหมีคนเปิดกาชาได้สเก็ตว่ะกาชาเนี่ยนะครับผมวันนี้ขายเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมจากหัวใจเลยคนที่เตือนกันเข้ามานะครับพี่ปิมผมดูคลิปของพี่คนนั้นผมดูคลิปของพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเตือนเรื่อง การกาชาเรื่องเงินเนี่ยระวังจะโดนโกงอะไรแบบนี้ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณที่คอมเมนต์เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เตือนโอ้โหมันได้สเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยว่ะเตือนกันเข้ามานะครับแต่ผมแจ้งอย่างนี้ว่าว้าว ว้าว กูขับผิดเลนป่ะวะเนี่ยเป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าไปโรงพยาบาลเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคเขาไม่เป็นไรสรุปใครผิดวะผมว่าผมขับเลนถูกนะผมขับเลนขวาไอ้ห่านั่นน่ะผิด <laughs> พูดถึงไหนนะพูดถึงคนที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับผมก็แจ้งแบบนี้ว่าเรื่องเงินอะไรแบบนี้นะครับผมจัดการแล้วก็มีคนดูแลนะครับผม โดนโกงปะวะไม่ใช่ดิคนของผมเองจัดการและดูแลอะไรแบบนี้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการขายกาชาแล้วนะครับแน่นอนครับผมเนี่ยเปิดกาชานะครับกว่าจะได้คันนี้นะผมเติมไป700ลูกอะ ท่านผู้ชมคิดเอาเลย <laughs> โคตรเกลือเลยผมไม่ถามคนนึงเฮ้ยนายเติมไปกี่ลูกวะได้รถคันนี้มันบอกมันเติมไป20ลูก อยากโดดถีบหน้ามันมากเลย โอ้นี่อย่างไกลเลยคาสิโนอะนี่ทางลัดไงปิมทางที่เร็วที่สุดคือทางตรงคุณผู้ชมขับไล่เสียหมดอะนี่ทางลัดครับรถเราเนี่ยเป็นแนวแบบ 4 wheel นะครับผมมันลุยได้ทุกพื้นที่นี่ไงเป็นไงล่ะของจริงป่ะ อ่ะนี่เดี๋ยวไต่เขาให้ดูรถคันนี้ของจริงวาแกนตีเป็นไงว้าว ได้โย นี่คาสิโนอยู่ด้านหน้าเราจะไปขับอ้อมทำไมในเมื่อทางตรงมีเรา ไม่นะปิมไม่นะโหเกือบคาฮะคาสิโนเปิดประตูให้เสียเอาประตูเข้าฝั่งนู้นฮะ เปิดประตูให้เสียหน่อยเสียจะมารวยฮะวันนี้ มาแล้วจ้าถึงแล้วโอ้โหแม่งดูดิเชื่อคนเล่นอยู่เยอะจังวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรในนั้นน่ะมันมีแต่คนเสีย คนได้มันอยู่ตรงนี้ <laughs> ลุงอำพลของจริง โอ้โห ฝั่งป๊อกเด้งไม่มีคนเล่นเลยนะครับโอ้โหฝั่งบาคาร่านี่เพียบนี่คือมึงไม่ทำงานทำการหรือไงวะเดี๋ยวลองแฝงตัวเข้าไปฟังว่าเขาคุยอะไรกันอันนี้โต๊ะละพันบ้างอันนี้โต๊ะเล็กสุดอันนี้โต๊ะละ 5,000 นะครับอันนี้โต๊ะกลางนะครับและโต๊ะสุดท้ายเนี่ยโต๊ะละ10,000นะครับเป็นไงบ้างวัยรุ่นได้ปะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เป็นไงบ้างฮะได้ไหมฮะ
เสียรัวๆเลยครับ
ตามดิตามไปอย่าไปกลัว กลัวแล้วเมื่อไหร่จะรวย
โอ้โหไม่รวยก็ซวยครับจังหวะนี้
เดี๋ยวลุงจัดให้ดูแล้วตามลุงมาเด็กๆ
ตามลุงเลยครับมา
แน่แน่แน่ใจนะครับ
ตามลุงมาไม่รวยกระทืบลุงตรงนี้
ผม เอาเลย
โอ้โหเอา
มา
โอ้โห
ผมเชื่อใจในตัวลุงอะไรลุง
แล้วลุงใส่ไปก่อนเลย player ที่ 5,000
ไปครับลุงผมตามฮะ
พาเด็กๆมันรวยกันหน่อยคุณผู้ชม
เอาวะลุงผมมาวะ
อ๋อ
ขอบคุณครับลุง
ถือว่าเอาเงินไปใช้กันเด็กๆ
ลุงของจริงอ่ะว่าแต่ลุงชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมลุงอำพลฮะไอ้หนุ่มชื่ออะไรลูก
ชื่อรักครับ
ลัก
ใช่ครับ
อันนี้โดนไปเท่าไหร่ลักวันนี้
เกือบหมดตัวครับลุง
อุ้ยใช่หรอจากเท่าไหร่อะโดนไปประมาณเท่าไหร่ละกี่แสนหลักแสนมะ
ผม เริ่มมาก็20,000หายเกือบหมดครับเหลือ5,000เมื่อกี้ลุง
อุ้ยดีนะตามลุงก็ยังได้นะ
อ่ายังดีลุงมาครับช่วยชีวิต
เอาหน่อย
ว่าแต่
โชว์เด็กๆมันหน่อยอะไรนะลูก
ขอเบอร์ลุงไว้หน่อยได้ไหมครับเผื่อผมติดต่อ
ได้จดนะเบอร์ลุงจำยากหน่อยนะ
ได้ครับ
เลข9 6ตัวลูก
เออเออ
มีอะไรกิ้งกังมาลุงอำพล
เนี่ย ลุงอำพลใช่ไหมครับ
เมมเลยลุงอำพลนะสุพรรณนักเลงสุพรรณเลือดเดิมบางงานบวช และดูโต๊ะนี้เดี๋ยวลุงฉายแสงให้ดู เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับแบงค์ player player แบงค์ player แบงค์แบงค์
ผมว่าลุงมา หลังจากที่ลุงบอกใบ้ผมไปละ
ใส่ไปก่อนครับ player 10,000
ผมตามลุงดีไหม
ลุงอัมพลไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนงงว่ะ เดเด โอ้โห โอ้โห
ลุงครับ ลุงครับ จุกครับลุง
ทั้งหมดเลยครับ
ลุง
เผาหัวไอ้หนุ่มเรียกว่าเอาเงินไปฝากไว้ที่มันก่อนเองอย่าไปรีบ
อ๋อ
ของจริงเนี่ยมันอยู่ที่นี่ตามลุงมาลุงทำให้ดู
ป๊อกเด้งเลยเหรอลุง
เริ่มที่ 1,000 ก่อนมันเป็นการล้างดวงลูก
โอเคครับผมจะดูลุงห่าง
นี่คือการล้างดวงลูก 1,000 ให้เราเสียไปโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรและเราไปเอาที่ 10,000 คืนลูก
ๆผมเชื่อในตัวลุงครับ
นี่ อันนี้คือลุง1แต้มนะอันนี้คือลุงยอมเสียนะอันนี้ลุงไม่คิดอะไรนะลุงยอมเสียนะ1,000นะลุงยอมนะเดี๋ยวลุงให้มันนะ
อ๋อ
แล้วลุงไปเอาคืนที่โต๊ะหมื่นลูก ของจริงดูวิธีและเอาไปใช้ลูกไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนจำคำลุงอำพลไว้
โอเคครับลุง
เฮ้ยใครตามลุงมาวะ
หัวนี่แน่นอนลุง
เฮ้ยเอาดี
เขามาจริงลุง
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่จะตามได้อยู่
เขาเปิดมาที่คิงมาลุง
เป็นไงล่ะเอาคืนไปก่อน
ลุง ลุงผมกินว่ะ
แล้วเราตามแล้วเราไปล้างที่ 1,000 ก่อนเล่นแบบโยกลูก
ลุงมาจริงผมว่าลุงมาจริง
และอันนี้ให้มันกินเราลูกแล้วเรากลับไปเอาคืนที่ 10,000 เหมือนเดิมแผนเราให้มันไป1,000ให้มันไปลูกแล้วเรากลับไปเอาคืนอีกโต๊ะหนึ่ง โอ้โห7แต้มว่ะลุง7แต้มว่ะให้มันปอกเก้าหน่อยดิให้มันปอกเก้าหน่อยดิปอกเก้าหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โหแม่ง2เด้ง
เฮ้ยแม่งกาวจริงไอ้สัส
มันเอาจริงลุง
แล้วเราไปเอาคืนที่โต๊ะนู้น2เด้งไง
โอเค
โอเคครับลุง
แล้วเรามาเอาคืนว่ะ
ผมตามลุงเลย
และลุงลงไป 20,000 ลูกมาเอาคืนจากโต๊ะเมื่อกี้
อย่าไปกลัวใช่ไหมลุง
เล่นให้เด็กมันดูเลือดสุพรรณ โอ้เปิดไม่สวยเลยอ่ะโอ้โห
ชิบหายแล้วลุง และ ผมโดน
โอ้ไพ่ลุง
อือหือ ผมมาลุงผมมาลุง
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะสามเท่าว่ะ
ผมมาครับลุงขอบคุณครับลุง
ลุงยอมเสียเพื่อให้เองเนี่ยได้กัน
แต่ลุงเสีย
เฮ้ยขอบคุณครับลุงได้มา 30,000
เองจะได้มีเงินใช้กัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรวยก็ดีแล้วรวยซื้อข้าวให้ลุงกินบ้าง
ครับ โอ้ยค่าน้ำใจครับลุงแป๊บนึง
ดูเงิน โอ้ยแม่งเหลือแสนเดียวแล้ว
รอก่อนครับ
สลับไปฝั่งนู้นมั่งลูก
ค่าน้ำใจครับลุง
5,000 เลย
เอ้ยหนุ่มขอบคุณมากลูกลงเสมอตอนนี้ยังไงก็เสมอครับผมดูก็รู้
โอ้โห
โอเคครับลุง
เสมออะไรครับ
ไม่ผมดูลายแล้วผมดูลายแล้ว
ผมเชื่อใจลุงเลย
แบงเกอร์ครับ
นี่ลายเสมอนี่ลายเสมอครับ
ไม่ผมลงห้าคุย
แบนเสมอไปแล้วครับแบงเกอร์ครับแบงเกอร์ครับ
ลุงลุงใจเย็นดิ ไปไงโอ้โห
ผมเชื่อใจลุงครับผมเชื่อใจลุง
ลงห้าพัน ลง5,000ฟังผมดิผมลง 5,000
เฮ้ยสวย
โอ้โหดิ
เรียบร้อยครับลุงเรียบร้อยครับลุง
ลุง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 ผมหิวโซเงินอ่ะผมกินเรียบๆเลยลุง
เสมอ เสมอ
ลุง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 
ว่าไงครับ
เอาไหมผมได้มา9,500เนี่ย
อะไรนะ
ได้มาแบบเต็มเต็มเลยอ่ะเต็มอัตราเลยอ่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ครับชิวๆเลยลุง
งานการเองไม่ทำแล้วดิ
ผมไม่ทำแล้วครับลุงตั้งแต่
โอ้ โหวันวันอยู่แต่บาร์โอ้เหลือเชื่อ
ผมไม่ไปไหนแล้วครับลุงอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ใช่นอนนี่เลยเหรอนอนนี่กินนี่เหรอ
ใช่ครับผมกะจะค้างคืนที่ไหนอะลุงผมให้ตังค์ลุง
เฮ้ยเอาดีเก็บไว้ใช้ไม่เป็นไร
เฮ้ย
นี่ลุงเอาไปเลยลุง
โอ้โหให้กูตั้งบาทหนึ่ง มึงเก็บไว้แดกข้าวเหรอ
ไปต่อเลยลุงผมลงตาละ5,000 5,000เนี่ยรวยเลย
ใช่เหรอเฮ้ย5,000ไปโต๊ะกลางดิ
โอ้โหลุงใจเย็นดิ
เออ
ตอนนี้ผมว่ามันได้ดีกว่า
ใช่เหรอตรงนี้ดีกว่าเหรอลง5,000ได้เหรอ
ใช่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 ลง5,000มันจะดีกว่าตอนเนี้ยผมมั่นใจนะ
เอาไปดิเอาไป
ไหลยาวแน่เลยอ่ะผมเคยเล่นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย
ลองดูลุงลองดู มาลุงมาเล่นกับผมเนี่ย
ไม่มีไหลไม่มีไหลครับ player ครับ5,000ไม่มีไหล
โอเคครับ
มันไหล
ครับ
ลุงเชื่อผมมัน
ไม่มีไหลครับ
ผมตามลุง
ไหล
น้องๆ
ผมตามลุงแล้วครับ
ไม่มีไหลครับไม่มีไหลจะมาไหลอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไหลครับไหล
ไหลไหลลุงเอ้ยไม่ไหลโอ้
โอ้ไหลครับเอ้า
บอดเอาอะไรมาไหลอ่ะ
อะไรวะ ใคร เออใครมันไหลวะ
ไหลโอ้ลุงรอดูลูกไพ่สามดูไพ่สาม
ไหลครับไหลครับฟังนะครับไหลไหลไหล
ไพ่โอ้
อุ๊
ไหลครับไหล
โห
เรียบร้อยผมมาไหล
มันไหลครับ
ลุงดูไพ่สาม
มา
โอ้โห
เรียบร้อย
นั่นไง
เต็มครับลุงลุงลุงเอ้ย ลุง
เจ้าอิ่มแล้วลุง
เฮ้ย
โอ้โหไอ้แก่
ไอ้ลูกคนจั่วมันจั่วเหมือนกันนะ
ไม่ได้ลงอ่ะเสียดายอ่ะ
ผมไม่ไหวละขอใส่ไอ้เหี้ยสูทดำหน่อยวะ
ผมว่าเจ้าแม่งโกงเอาปะเจ้าแม่งไม่ชอบหน้าผม
ลุงว่าไม้นี้มันควรลงอะไรอ่ะลุง
ไม่ลุงฟังผมดิลุงต้องใจเย็นๆคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง
ลงอะไรครับลงอะไรกัน
แล้วผมตาม player ว่ะผมตามมันว่ะ
อ่ะแล้วผมตามลุง
ผมแบงค์ผม
ผมตามมันว่ะ
ว่ะ
ผมแบงค์
ผมตาม
ผมพูดแค่
แล้วผม
ลุงครับ
นี้ว่ะ
ผม
ไม่ตาม
ผมตาม
ตามลุง
ลุงด้วย
ลุงอ่ะ
เรียบร้อยมาเรียบร้อยสี่
ว่ะ
นี่นี่นี่
เท่า
แล้วเปิดสี่แต้มมา
player ไหลยาวเลย
ได้ไม่มี
โอ้โห
อืม
ลุง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ลุงเสี่ยงลุง
เดี๋ยว
เอ้
โอ้โห
โอ้ย
ยได้เหมอได้เหมอ
เขาเสมอว่ะ
เนี่ยมันล้างแล้วครับมันล้างเสมอเสร็จปุ๊บมันไป
นี่
player
แน่นอนครับ
ไม่ผมขอดูก่อนผมขอดูก่อนคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง
ใช่เหรอใช่เหรอขอดูหน่อยก็รอดูลุงได้เงินไปละกัน
ใช่ใช่ ได้แล้วลุงผมรอดูเลยเดี๋ยวผมตาหน้าผมลง5,000
อ่ะลุงพาลุงลงเลยครับไม้นี้
ผมดูลุงเลยครับ
ผีพนันเข้าสิงลุงว่ะ
ผมก็โอ้โหลุงผมเล่นมาตั้งแต่เช้าแล้วลุง
ว่าเพแน่เลย
ใช่เหรอไม่เดินไปไหนกันเลยอ่ะเนี่ย
ไม่เดินแล้วลุงอยู่นั่นแหละ
เอ้ายังไม่ได้ลงเลย
หิวโซครับลุง
ลุงลงอะไรครับเนี่ย
สีเด้ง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 ว่ะเฮ้ย
โอ้โ
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหเจ็ดแต้ม
ห แล้วลุงมาจริง
เรียบร้อย
โอ้โห
6,000เลย
โอ
โอ้ยชนสอง้ไม้ติด
เอาอะไรมาเสมอวะ
ลุงผมกินลุงผมกินลุง
เอาละเอาละ
มันเป็นอะไรนักหนาวะไอ้คนเนี้ยฮะ
ผมได้ลุงแล้วผมได้
ไอ้คนจั่วเป็นนักหนาเนี่ยฮะ
เฮ้ยชนสองไม้ติด
ใช่เหรอมีคนลงเสมอด้วยเหรอ
เออผมได้ลุงผมได้
โอ้โห แม่งสวยจัด
บ้าบอจัดลุงลง
ลงตามลุงแล้วกัน
ไปแบงค์
แบงค์
ผมว่า
เลยลุง
ลงแบงค์ตานี้แบงค์ไม่แบงค์
player อ่ะผมว่า player ครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงกูลง
ลุง
player
ผมแบงค์ตามลุงเลย
อันนี้สวนกราฟกับลุงเลยสวนกราฟกับลุงเลย
เจอกูเหลี่ยมแน่
ผมส่วนกราฟครับลุงผมส่วนกราฟลุง
ลุง
ใช่เหรอแทงสวนลุงเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่น่าจะดวงดี
นี่นี่
เอาโห
โอ้โห
นี่
โอ้โห
ลุงแม่งเอาสุดจริงลุง
โอ้
ลุงโค
เออดีนะลุงได้อะโคตรโชคดีเลย
และลำพลมาจริงลุงลำพล
ลุงแทงไว้เท่าไหร่ลุง
เอาแล้วมึงไหลเป็น banker แบบนี้
ลุงแทงไว้เท่าไหร่อ่ะ
แม่งไงกูลงสวนตัวเอง
เอามาตอนนี้ลุงแทงเลยผมรอได้ player
เหลือเชื่อฮะ
ผมตามลุงเลยครับ
ลุงเลยลุงอะไรอ่ะลุงเอาอะไร
ลุงเหรอลุงว่าแม่งแบงค์ว่ะ
อ่ะแล้วผมตามลุง
อุ้ยลุงลงไม่ทันน่ะ
ผมก็ไม่ได้
แล้วผมสวนไป
อุ้ย
โอ้ย
เอาโหป๊อกแปด
อุ้ย
เสม
คน
ไม่เสมอ
อ
เสมอหลายรอบ
โอ้โ
ไม่
เกิน
ห
เฮ้ยมัน
ถ้าเราลงเสมอเรารวยแล้วแต่ลุง
ถ้าผมไม่ลง
โอ
แม่งเวอร์จัดดูดิแม่งเสมอแบบ
สวย้เลยเนี่ย
ต้องมา banker อีกอะดิมันเสมอแบบเนี้ย
เสมอเสมอเสมอ แต่ผมว่าแม่งไม่ใช่ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูเงินในตัวก่อนดิเฮ้ยลุงเอามา120,000นะทำไมเหลือ80,000วะงงว่ะ
ลุงไปไหนครับลุง
เฮ้ยลุงจำได้ลุงเอามา120,000นะ
ลุงครับ
ทำไมเหลือแปด
ผมขอบคุณลุงมากผมได้มา50,000เลยอะลุง
ลุงตัดผมร้านไหนครับ
ลุงครับถ้าใจดีก็ขอสัก5,000
เอางี้มีใครรับรถ80 โลไหมลูก
ลุงตัดผมร้านไหนอ่ะ
ขายแล้วขายเลยเหรอลุง
ต้องขายรถแล้วเหรอลูกเอ้ย
ลุง player ตอนนี้ player มาลุง
ใช่หรอใช่หรอ
จริงเหรอ
เอาใช้เอาเลยลุงเอาเลยลุง
มาดิมาดิมาดิ
player มา player มา
เอเย่เลย
player มา
นี่มาแล้วมาแล้ว player มาแล้ว
ลง5,000เลยลุง player เลย
ถ้าพี่เยอะมาผมพูดจริงด้วยนะ
เอาเชื่อมันไว้เชื่อมัน
นอลุงนอ
และลุงจัดไปเลยลุงเชื่อเอง
ผมขอคืน
player 5,000
และ ถ้า player ไม่มาผมขอคืน
ลุง ได้มา
ผมลง1,000พอผมไม่มั่นใจ
ลุงเชื่อผมมาสวย
ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยมา
เฮ้ย
ป๊อกเก้าโอ้โห
จริง
เอาดีเอา
มาจริง
สวย
ดี
และมาจริงเอาด
เอาดีหนุ่มเอาดี
เต็มยอดกินีเต็ม
เป็นไงเป็นไงหัวขาวหัวขาวเสื้อฟ้าลุงเป็นไง
ไอ้หนุ่มเองเอาดี ของจริงว่ะเฮ้ยเองของจริงว่ะ
พูดได้ไงอ่ะ
ของจริงฮะ
เป็นไงลุงผมบอกแล้วผมพาลุงรวยเส้นทางเนี้ยผมเดินมาก่อน
ต่อไปอะไรต่อไปอะไรครับต่อไปอะไรครับผมลงตามเลย
ชุมชนคนติดการพนันฮะ
ต่อไปอย่าเพิ่งลงครับต่อไปอย่าเพิ่งลงเชื่อผมนะ
player ว่ะ
ผมสวนให้อ่ะ
จริงเหรอปิม
อย่าลงเพย์อ่ะผมลงแบงค์ให้
นี่ไงลุงลง player 5,000หน่อๆเลยผม
player
เนี่ยอยู่หลังลุงเนี่ย
อะ
โอ้ไม่ทั
ผมกำลังจากลุง
นผมลงไม่ทัน
เป็นไงป๊อกเก้าอย่างเงี้ยป๊อกเก้าเลยป๊อกแปดเป็นไงลุง
โง่
โอ้โหของจริงว่ะ
ลุงดูดิลุง
โห
เป็นไง
ผมลง
และ
คน
ไม่ทัน
ของจริง
ที่ยกมืออ่ะโอ้โหคนที่มันยกมือมันเก่งจริงว่ะ
และของจริง
ลุงอย่าเพิ่งลงตอนเนี้ยลุง
ใช่เหรอตอนนี้ปล่อยเหรอ
ตอนนี้ปล่อยก่อนลุงดูก่อนดูก่อน
ผมจะเชื่อมันมันพูดอะไรผมจะเชื่อมันไอ้
มีตาที่สามด้วยครับเนี่ย
โอ้โหลุงเอ้ยตอนแรกผมมีตังค์แค่ 1,000 ตอนนี้ผมมีเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย19,000แล้ว
หนุ่มคนเนี้ย เด็กมันมีของไง ใช่หรอ
รวยแล้ว
เอาดี
จริงลุง
เหมือนลุงมาแล้วเด็กๆได้ขึ้นสวรรค์นะลุง
การงานไม่ต้องทำแล้ว
จริงจริงจริงลูกทำถูกลูก
ลุงทำกับผมนี่แล้วรวยเลย
ดู ทรงมันไปก่อนตอนนี้ดูทรงมันไปก่อน
เป็นไงลุงเป็นไงลุง เห็นไหมผมบอกแล้วอย่าเพิ่งลงถ้าลง player เราก็แพ้
จริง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 ลูกจริงจริงไอ้นี่พูดถูกตาต่อไปอะไรลูกลุงออินตามหนูเลยลูก
banker ชนะ
ผมว่าแบงค์
ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็นผมยังไม่ลงผมยังไม่ลง
มันลงสักแสนได้ไหมลุงจะลง
ผมไปก่อน
โต๊ะ ได้
ใจเย็น
เลย
เลยลุงโต๊ะนั้นอ่ะโต๊ะใครได้เลย
ลุงใจเย็นก่อน
ตอนนี้เอาป่ะเนี่ยตอนนี้ลงเปล่า
ผมไม่ลงผมไม่ลงแต่เนี้ย
ใช่หรอ
ใช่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 
แต่
ผมเล่นไปก่อน
ผมว่าเหม่อแม่งมาว่ะอ่ะลงหยอดขำๆ1,000ผมว่าเหม่อแม่งมา
ผมว่าน่าจะแบบถ้าให้เดานะ banker เอ้ยโอ้โห
ผมว่าผมได้เงินซื้อรถแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหแล้วมันป๊อกเก้า
อุ้ย โดนไหมช่างมันช่างมัน1,000 ช่างมันถือว่า
เอาแล้วมันมา player
เอ้ยลุง
เรา
เฉย
player 1,000เลยลุงลง
อยากลองเองอะนะ
player สัก1,000ก็ได้ลุงตอนนั้นแต่ลุงจะลงเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่
ใช่หรอ
ลุงจะอีกโต๊ะหนึ่งไหมลุง
ลุงกด 5,000 ว่ะโทษที
ลุงใจเย็นดิ
และ
แล้วลุงไปว่ะ
และลุงใส่สุด
และลุงไป
อะไร
แล้วผมไป
5,000ว่ะโทษทีหนุ่ม
ผมยัดไปพันเดียวลุง
และลุงใส่สุด
ผมไม่มั่นใจนะอันเนี้ยผมบอกเลย
เอ้ยอย่าผลักครับ
สวัสดีครับมันไอ้กดผิดปุ่ม
มา
เอาแล้ว
มา โอ้โหลุง
อุ้ย โอ้
โอ๊ะ
โอ้โหบอก
โอ้โหแล้วเก้า
ลุงใส่
และลุงใส่สุดไปแล้วด้วย
มึงมันตอแหล
สงสารลุง
ลุงใส่เลย ลุงใส่อย่างเดียวอะลุงไม่ดูเลยอะ
ลุงเงียบเลยอะลุง
ลุงไปแล้วลุงเงียบ
ลุงจะไปไหนลุงอยู่กับพวกผมก่อน
ปล่อยกูออกไป
ต่อไปอะไรอ่ะต่อไปอะไรเพผมว่าเพมาผมว่าเพมา
ลุงผีการพนันเข้าแล้วอ่ะมันถอยไม่ได้แล้วลุง
เพมาเชื่อผมดิลุงเพมา
ไม่ไหวแล้วเว้ย
อุ้ยบอก
แล้วผมว่าผมเอาสุดว่ะคุณผู้ชมผมว่ามันจะตลกมากเกินไปแล้วและลุงอัมพลเขามาเพื่อรวยและถ้าเขากลัวแล้วเมื่อไหร่เขาจะรวย
แล้วลุงจะเล่น
ก็20,000แค่นั้นเอง
โอ้โห
ลุงว่าออกอะไรครับลุง
ลุงพกมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขอใช้สมาธิ
เสมอพี่
ลุงพกมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เรียบร้อยไปดิ 2 เด้ง 40,000ไปลูก
ลุงโตนู้น player มาแล้วลุง
เฮ้ยลุงได้
ลุง player มาแล้วลุงฮัลโหล
ของจริงว่ะเมื่อกี้ลุงได้ 40,000 ว่ะของจริงว่ะ
โตนู้น player เขากำลังมาเลย ฮัลโหล
และลุงมาจริง
มันเขี้ยวมันเขี้ยว
ลุงพอมีเงินซื้อบุหรี่ผมไหม ผมไม่ไหวแล้ว
คนไหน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 ไม่มีบุหรี่คนไหน
ขอด้วยขอด้วย
หัวขาวหัวขาวครับ
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนไถบุหรี่เลย
แล้วหมดแล้วด้วย
แม่งเอ้ยโดนเด็กไถบุหรี่ผมว่าตานี้
ลุงจะเล่นจริงเหรอลุง
มันเอาผมว่ะผมว่าตานี้ผมให้มันก่อน 5,000 ผมว่านะตานี้มันเอาผม player ว่ะโอ้โหแม่งค่าต่ำ10,000ผมว่าผมโดนตาเนี้ยแต่ผมว่าใจลึกๆมันแอบได้ผมว่าลายมังกรมันมาว่ะ ผีการพนันเข้าสิง
ลุงโตนู้น player มาผมได้ประมาณ4-5 หมื่นแล้วเนี่ยลุงตอนเนี้ย
ชื่อกูโดนสองเด้งแน่เลยอ่ะ
ลุงลุงลุงลงอะไรครับลุง
มาเลย
เร็วดีแต้ม
ตามครับผมตาม
มาลงโต10,000ดีกว่า
ว้าวว้าวลุงได้20,000ว่ะโทษทีหลาม
เฮ้ย
ฮัลโหลลุงลงอะไรอะลงรอบเนี้ยเดี๋ยวผมดูให้ปะ
เฮ้ย player เหรอ
จัดไปดิใช่ผมลง player
ผมตาม ผมตามฮะผมตาม
ไม่ต้องตามก็ได้ครับผมแพ้
เอาไว้
ลุงลงอะไรลุงลงอะไรอ่ะ
player 10,000
โอ้โหเหมือนกันเลยครับจับมือได้ป๊อกเก้าอย่างเงี้ยมาเ
อ่ะ
สวยสวย
ฮ้ยเป็นไง
สวยโอ๊ะ
ไป
โอ้
ไปปเก้า
ไปลุงกลับบ้านดีกว่า
ไปลุง
เฮ้ย
ตัวนู้นเพไหลยาวเลยลุง
เฮ้ยใครมีข้าวมั้งขอข้าวกินหน่อยดิ
มาพี่มา
ลุงผมมีมาม่าอยู่อ่ะ
เดี๋ยวลุงทำให้ดูลูก50,000
ลุงระวังไม่มีข้าวกินนะลุง
ผมว่าเราไปหาอะไรกินกันก่อนไหม
โอ้สูงสุด 20,000เองเหรอโอ้อันจังวะ
ลุง
อยากใส่ทีละ50,000อ่ะโอ้นี่ใส่ได้ 50,000ว่ะ
อันนี้เลยอ่ะ
แล้ว
10,000
ว่าผมว่าลุงใส่สุด
แล้ว 50,000ว่ะโทษทีหลาน
ของจริงไง
แล้วลุงใส่สุด
ๆถ้าเราไม่กล้าแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยตอบลุงดิ
เออ
ปะแล้วผมตามลุง
ผมเล่นไป
จงกล้า
และ
50,000แล้ว 250อ่ะ
ในเวลาที่คน
ผมตาม ลุง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ได้ลุง
เอาดี
ไม่ดีผมไม่ดี
เอาโอ้ไม่เสมอโอ้
อ้าวผมแรง ผมไม่ไหวว่ะลุง โดนว่ะ
แม่ง ผมบอกว่าการพนันไม่ทำให้ใครรวย
แล้วลุงเล่นต่อ
มันโกงเรา กลัวแล้วเมื่อไหร่จะรวยแค่นั้น
อ่ะ
นั่งดูลุงไปแล้วยิ้มหวานๆลูก 50,000 2 เด้ง 100,000 เข้ากระเป๋าลุง โอ้โหทุเรศจัดไพ่มึงทุเรศมาก เอาโหไพ่ เอาคืนตอนนี้ผีพนันมันเข้าสิงผมว่ะผมเอาคืน ขอคืน
ลุงไปหาข้าวกินกันไหมลุงฮัลโหลผมจะตายแล้ว
ขอคืนลุงขอคืนก่อนลูกเมื่อกี้ลุงโดนไป 50,000 สวย
ฮะ
ลุงครับ
โอ้เสียใจด้วยลุง เสียใจด้วยครับผมกอดทีนึง นะผมกอดเลยทีนึง เศร้ามาก ลุงต้องปล่อยวางครับเรื่องพวกเนี้ย ปล่อยวางครับลุง
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย โดนไปอีก100,000ทำไมวะชีวิตแม่งเศร้า กูจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวกินเนี่ย เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับโอ้โหดูมันพูดดี เปล่ามันแซ่บไปเปล่า ดูมันดีสู้ครับลุงโอ้โหไม่มีแรงสู้แล้ว เจอกัน